เราแม่งเป็นคนหนึ่งเว้ยที่เคยคิดมาตลอดว่าการที่จะทำคลิปอะหรือเอาที่จะเสนอหน้าตัวเองเข้าออกสื่อโซเชียลอะเนาะมันต้อง perfect ก่อนคืออันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวนะคือเราคิดว่าเราต้องผอมก่อนหรือแบบว่าให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมก่อนหรือสวยกว่านะสวยกว่า หรือเป็นเวอร์ชันที่ดีก่อนอะก่อน ถึงกล้าที่จะทำคลิป แต่แบบว่าเราก็มีความคิดอะเนาะแล้วก็ได้ยินแบบจากข้างนอกมาด้วยมันเหมือนคำพูดของคนอื่นอะที่แบบเขาเป็นแรงผลักดันแบบให้กำลังใจอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า ทำให้มีความกล้าขึ้นอะแล้วเราก็จะแบบมีความคิดกับตัวเองว่า แล้วถ้าแบบว่า แล้วถ้ารอให้มัน perfect ให้มันคิดว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ดีแล้ว แล้วค่อยทำคลิปอะแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ทำ น้ำหนักเนี่ย90ต้องรอกี่ปีกี่ชาติคะหรือชาติหน้าเลย <laughs> กว่าจะได้ทำคลิปอะคือมันต้องรอให้ perfect ก่อนเหรอถึงจะได้ทำคลิปคือสำหรับเราอะมันก็แบบว่าเป็นแค่ คลิปแบบเหมือนสำหรับช่องเรานะเราก็แบบเป็นแค่คลิปมาระบายอะเหมือนระบายกับตัวเองเพราะว่าส่วนตัวเราอะเราก็เนาะ ก่อนหน้าเนี้ยเราชอบพิมพ์ระบายมากกว่าแต่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราเริ่มไม่ค่อยชอบพิมพ์ละเราแบบเลยอยากหา อยากทำคลิปมาเพื่อแบบระบายกับตัวเองอะแล้วก็อยากดูพัฒนาการพูดของตัวเองด้วยเพราะเราแม่งรู้เลยเว้ยว่าการพูดของเราอะแม่งโคตรแย่คือ skill การพูดต่ำมากคือมันมีความคิดนะเว้ยแต่แบบว่าเวลาจะพูดทีแม่งพูดตะกุกตะกักอะแล้วเราอะก็เลยอยากดูพัฒนาการของตัวเองว่าตั้งแต่คลิปแรกค่อยๆคลิป2คลิป3คลิป4อย่างเงี้ยอยากรู้ว่าพัฒนาเราอะมันจะดีขึ้น เรื่อยๆไหมหรือความคิดเรามันจะเติบโตขึ้นไหมคือเราอะ ก็แบบว่ามี พอแบบว่ารู้สึกแบบนี้แล้วใช่เปล่า จนแบบว่า นะ มันรู้สึกว่าเนาะมันก็อย่างเงี้ยถ้าก็เหมือนยกตัวอย่างก็ได้เหมือนประมาณว่าก็ถ้าแบบในทางกายภาพอะเนาะ คือเราก็จะเห็นหลายคนน่ะที่แบบว่าจากที่แบบคนอ้วนไปผอมอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็อย่างที่เห็นน่ะนี่คือ ทางที่ตาเนื้อเราเห็นน่ะก็คือว่า เราก็เห็นกับตาว่าเขาแบบมีการพัฒนาขึ้นน่ะโดยที่แบบว่า ไม่ได้แบบว่า ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าน่าจะมีแหละที่แบบคนผอมแล้วก็ คนที่ออกกำลังกายสำเร็จแล้วอะ แล้วก็มาเล่าว่าเขาเคยทำอย่างงี้อย่างงี้มานะแต่คนที่เราเห็นน่ะที่เราติดตามส่วนใหญ่อะจะเป็นแบบคนที่แบบว่าคนที่มีรูปร่างแบบเดียวกับเราอะแล้วเขาแบบว่าออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็เหมือนเป็นการพัฒนาทางกายภาพด้วยแล้วอย่างเรื่องเนี้ย เรื่องจิตวิญญาณเราก็ฟังเหมือนกันคือแบบว่าเราก็รู้อะเนาะว่าแบบว่าตัวเราอะก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า มีพลังงานดีอะไรนักหนา เพราะเรารู้สึกกับตัวเองแบบนี้จริงๆ เรารู้เรื่องของเราอยู่แล้ว เราก็เลยแบบคือเราตอนเช้าเรามีโอกาสได้ฟังคลิปหนึ่งไงว่าคลิปอะ มันจะมีพลังงานส่งต่อผ่านทางความอะไรนะ ทางคลิปเหมือนกัน ซึ่งมันก็แบบว่าเป็นความรู้ใหม่ๆอะแหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้อะเนอะว่าจะแบบว่าไปเผยแพร่พลังงานลบ <laughs> ผ่านคลิปหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เอาตรงๆอันนี้มันก็เป็นความที่คิดมาก ความกลัวของเราเองนั่นแหละว่า เฮ้ย แล้วฉันที่แบบว่าพลังงานที่แบบว่าก็แบบ ไม่ได้ดีอะ ซึ่งเราอะก็เป็นคนหนึ่งนะเว้ยที่เริ่มศึกษาด้านจิตวิญญาณขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แบบจนเจออะไรเยอะแยะไปหมดอะ แบบเจอเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรก็มีจนเรา มีอาการแบบว่า อยู่ดีๆอะ เมื่อเช้านี้เองอะ เหมือนข้างในเขาพูดกับเราว่า เราจิตป่วยอะไรแบบเนี้ย เราก็แบบเนาะ มันก็แบบว่า นั่นดิ มันก็แบบว่า เลยรู้สึกว่า แล้วแบบนี้ฉันทำคลิปฉันจะไปแพร่พลังงานลบใส่ใครหรือเปล่า แต่ก็นะ แล้วก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งกลับมาบอกว่ามันก็เหมือนเป็นการพัฒนาด้าน พลังงานหรือจิตวิญญาณของเราเหมือนกัน ขนาดกายภาพคนเราอ่ะ มันยังมีการเปลี่ยนได้เลยใช่ปะล่ะ แล้วพลังงานของคนเราอ่ะ คือเราอ่ะ ตัวเรานะ ก็ มันต้องมีการพัฒนาได้เหมือนกันแล้ววะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็แบบว่าเราก็แบบไม่ใช่คนอ่านพลังงานเก่งหรืออะไร แต่บางทีมันก็มีรู้สึกบางคลิปเหมือนกันนะ อย่างเพลงบางเพลงอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราฟังแล้วรู้สึกแบบว่า ปวดหัวมาก ซึ่ง สุดท้ายแล้วอะ เอาเป็นว่า สุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่าแบบว่า ตัวเรานะ นี่พูดให้ตัวเราฟังนะ สุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่าอดีตแม่งอะจะเป็นยังไงอะ แต่ตอนเนี้ย คือมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำไง แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่ เราอะต้องการที่สุดอะ คือโอกาสเว้ย โอกาสให้ตัวเราเองได้มาทำณจุดๆนี้ คือแบบ มัน อย่างคลิปที่เราทำอะ มันก็ไม่ใช่คลิปที่แบบ ทางด้านสายจิตวิญญาณอะ แต่มันคือคนคนหนึ่งที่มานั่งบ่น แต่มันก็จะแบบมีสอดแทรกเวลาแบบว่าเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น แล้วมันทำให้คิดว่า เฮ้ย ปิ๊งแวบหนึ่ง แล้วมันมาบวกกับที่แบบประสบการณ์ที่เราเคยเจอมา <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ บาย